วัคซีนพื้นฐานเป็นวัคซีนที่ทุกคนจำเป็นต้องได้รับการฉีด โดยที่จะเริ่มฉีดตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงอายุหนึ่งปี จำเป็นต้องฉีดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอมรบุญยกิจโณทัย กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะคะ วัคซีนพื้นฐานเริ่มต้นฉีดกันตั้งแต่อายุแรกเกิดนะคะ ประกอบด้วยวัคซีนป้องกันตับอักเสบบี และวัคซีนปลูกฝีป้องกันวัณโรค ซึ่งจะได้รับตั้งแต่แรกเกิด และครั้งต่อมาจะเป็นการนัดหมายที่อายุสองเดือน จะมีวัคซีนป้องกันคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก โปลิโอ ฮิป เป็นวัคซีนรวม ห้า โรคอยู่ในเข็มเดียว ซึ่งมีผลข้างเคียงน้อย สามารถฉีดภายในวันเดียวกันได้ ที่อายุ สอง เดือนจะมีการรับวัคซีนป้องกันโรตาไวรัส ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้หยอดเข้าปากค่ะ ไม่ได้ต้องฉีดนะคะ ในช่วงอายุต่อไปของวัคซีนพื้นฐาน ที่อายุ สี่ เดือนจะรับวัคซีนเหมือนที่อายุ สอง เดือนเลยนะคะและมีวัคซีนป้องกันไวรัสโรตาครั้งที่สองในการหยอดเข้าปาก วัคซีนอายุ หก เดือนก็จะเป็นวัคซีนลักษณะคล้ายกันกับวัคซีนที่อายุ สี่ เดือนนะคะ เพียงแต่จะเพิ่มป้องกันตับอักเสบบีเพิ่มขึ้นมารวมเป็นวัคซีน หก โรคภายในเข็มเดียวกันนะคะ ในกรณีที่เรารับเป็นวัคซีนชนิด สาม สายพันธุ์ เราก็จะมีการหยอดป้องกันโรตาไวรัสที่อายุ หก เดือนนี้ด้วย ในช่วงอายุต่อไปก็จะเป็นที่อายุ หก เดือนขึ้นไปเราก็จะนัดมาเริ่มฉีดเป็นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ในการเริ่มรับครั้งแรก เราจะรับ สอง เข็มห่างกัน หนึ่ง เดือนในปีแรก เราจะมีการนัดหมายเพื่อมากระตุ้นทุกๆ หนึ่ง ปี ปีละ หนึ่ง เข็มค่ะ อายุ เก้า เดือนจะมีการรับวัคซีนป้องกันหัด หัดเยอรมัน และคางทูม สาม โรคอยู่ในเข็มเดียวกันค่ะ วัคซีนเข็มสุดท้าย เราจะฉีดที่อายุ หนึ่ง ปี เป็นวัคซีนป้องกันไข้สมองอักเสบ เจ อี ค่ะโรงพยาบาลนวมินทร์เก้า เรามีแผนกสุขภาพเด็กดี ซึ่งมีกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เรามีวัคซีนที่ได้มาตรฐาน ยินดีให้บริการค่ะ